สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Nancy Channel
กิ้ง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 โอเคค่ะ วันนี้หายกันไปนานเลยมันแนนไม่ได้หายไปไหนนะพอดีติดงานนั่นเองนะคะ ก็ยุ่งยุ่งช่วงนี้ก็พยายามที่จะหาเวลามาทำคลิปทำกับข้าวนะคะวิดีโอ แล้วก็วันนี้นะคะ ช่วงนี้วันหยุดเด็กๆอยู่บ้านกันใช่ไหมอากาศก็ร้อนฝนก็ตก ออกไปข้างนอกก็อันตรายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเหมือนคล้ายๆแบบ เราคิดไปในทางที่ดีเนาะเหมือน family time ก็คือช่วงเวลาที่เราจะสามารถให้ความให้เวลากับครอบครัวดีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแนนจะชวนทุกคนมาทำอาหารชวนเด็กๆนะคะ ใครที่มีลูก หรือไม่มีลูกไม่เป็นไร ชวนแฟน ชวนคนรู้จักนะนั่นเองนะคะ ในครอบครัวหรือจะเป็นเพื่อนมาช่วยกันทำในเมนูนี้นั่นเองสนุกสนุกไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเมนูที่แนนจะทำวันนี้ก็คือ
โมจิชีส
จบแล้ว เจ๊อธิบายด้วย <laughs> เจ๊ค่ะ
ก็คือมันจะเป็นแป้งโมจิสดนะคะ แล้วก็จะใส่ชีสตอนที่มันแปลว่าอะไรวะ ฮะ
โอ้ยเจ๊ โอเคค่ะ
ลืมหมดแล้ว
ก็คือ เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูประจำบ้านของแนนที่เด็กๆที่บ้านจะชอบกินกันมากนั่นเองนะคะ คือจะเป็น เมนูอะไรนะ <laughs> ลืม
โมจิชีส
โมจิชีสนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะใช้แป้งโมจิสดนะคะ ซึ่งตัวแป้งเนี่ยมันจะมาเป็นแผ่นเดี๋ยวแนนจะเห็นกันในวิดีโอนะคะ แป้งสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆทั่วไปนะคะอาทิเช่นพวกฟู้ดแลนด์บางทีนั้นก็เคยเห็นในแมคโครนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากออกจากบ้านไปไหนนะคะ อย่างของแนนเนี่ยแนนไม่อยากออกไปไหนแนนก็สามารถสั่งได้จากออนไลน์แนนสั่งจากในแอปของ Shopee ก็มีขายนั่นเองนะคะ เอามาทำไม่ยากเลยนอกจากวัตถุดิบแป้งโมจิชีสแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะมีอะไรอีก ฮืออีก <laughs> เจ๊ไม่ตามน้ำเลยอ่ะ ก็คือเราจะใช้ชีสเชดดาร์ชีสนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยตกแต่งให้มันสวยงาม อันนี้ option ก็คือไม่จำเป็นนะ ก็คือสาหร่ายแห้ง ใครอยากจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ มีแค่นี้วัตถุดิบเท่านี้แล้วก็ซอสจิ้ม ซอสจิ้มก็ไม่ยากก็แค่เพียงมีแค่โชยุกับมิรินเท่านั้น ง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อย สามารถทำทานได้อยู่เรื่อยๆ เด็กชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ โอเค พร้อมไหม
พร้อม
เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า ไม่ยากเลย โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า
โอเคแล้วนะคะ
ฮะ เฮ้ยโยนมาให้เฉยเลย โอเคค่ะสรุปเสร็จแล้วง่ายๆนะคะใช้เวลาไม่นานวัตถุดิบก็มีแค่เพียงไม่กี่อย่างนะคะเพราะฉะนั้นเมนูนี้แนนจะขอแนะนำเลยเป็นเมนูที่อร่อยนะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างของเราในช่วงที่วันหยุดยาวบ้างหรือเป็นช่วงที่แบบว่าเราอาจจะพักร้อนหรือว่าวันหยุดที่ไม่อยากไปไหนนะคะเพราะว่าออกไปข้างนอกตอนนี้ก็อันตรายเหลือเกินอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวชวนอาครอบครัวนะคะของเราแฟนของเรามาช่วยกันทำตรงจุดนี้ดีกว่าเนาะมานั่งทำกันแล้วก็มากินนะมากินแล้วก็มากินหนังเอ๊ะไม่ใช่แล้วมากินนะคะแล้วก็มาดูหนังกันในห้องแอร์เย็นๆหรือไม่กระเป๋าพัดลมเย็นๆแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วกับเมนูนี้นะคะง่ายๆเลยเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีอร่อยทั้งคู่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ
ก็คือ เมนูนี้นะคะ มันมีซอสจิ้มด้วยนะคะ แล้วมันอร่อยมากเลยค่ะสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็เหมือนที่แนนพูดนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ
เฮ้ยเจ๊อะ เจ๊ชอบตัดจบอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วอ่ะ
โอเคค่ะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะก็ไม่อยากยืดเยื้ออะไรมากก็สำหรับในเมนูถัดไปก็มารอดูว่าแนนจะมีเมนูอะไรมาแนะนำนะคะสำหรับคราวนี้คลิปสั้นๆไม่มีอะไรมากมายก็คงไม่มีอะไรมากแล้วลิ้นพันแล้วนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแนนวันนี้แนนก็ต้องขอลากันไปก่อนอ่ะเดี๋ยวขอปิดก่อนปิดคลิปเดี๋ยวให้เจเขาไอ้นี่ก่อน
อย่าลืม subscribe กดกิ่งนะคะ แล้วก็ไลค์ คอมเมนต์ ไป follow ใน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ
โอเคค่ะโอเคเจ๊แก make sale ไปแล้วเรียบร้อยนะคะเราส่งตัวแทนนั่นเองนะคะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง ต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็เจอกันอีกทีในคลิปหน้าก็มาดูว่าแนนจะมีเมนูอะไรมาโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย เจ๊ไม่จงสวัสดี